หลักคำสอนแท้จริงในพระพุทธศาสนา และการปฏิบัติที่ปะปนกันได้ดังนี้ 1. หลักการปฏิบัติธรรมที่พระพุทธองค์ทรงสอน พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสสอนให้หันไปสู่การปฏิบัติสมาธิอย่างที่คนส่วนใหญ่มักเข้าใจ แต่ทรงวางลำดับขั้นตอนไว้ชัดเจน ซึ่งมี 6 ข้อดังนี้ครับ 1. ตั้งศรัทธา เชื่อมั่นในคำสอน 2. เข้ามาหา เช่นไปวัด ไปหา 3. นั่งใกล้ อย่าทำบุญแล้วกลับทันที แต่ให้เข้าไปใกล้ชิด 4. เงียบสงบลงฟังธรรม 5. ทรงจำธรรม คือการสาธยายธรรม หรือที่เรียกว่าสวดมนต์ ซึ่งการสาธยายธรรมต้องทำเพื่อให้จำและนำไปพิจารณาในชีวิตได้ 6. พิจารณาเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ การเข้าเรียนรู้ธรรมในห้องเรียนรู้ไม่ใช่ช่วงเวลาปฏิบัติธรรม แต่เป็นช่วงเวลาเรียนรู้ธรรม และเมื่อออกไปแล้วจึงนำสิ่งที่เรียนรู้ไปปฏิบัติได้ทุกขณะจิต 2. แก่นแท้ของพระพุทธศาสนา ปัญญาแห่งการดับทุกข์ ศาสนาอื่นๆ อาจสอนเรื่องทาน ศีล และสมาธิเช่นเดียวกัน เช่น ดาบสของเจ้าชายสิทธัตถะก็ได้ฌานสมาบัติ 8 แต่ทุกข์ไม่หาย แค่ถูกกดไว้ สิ่งที่แตกต่างและเป็นแก่นแท้ของพุทธศาสนาคือปัญญา ไม่ใช่ปัญญาธรรมดา แต่เป็นปัญญาของคนดับทุกข์ ปัญญาแห่งการดับทุกข์นี้ประกอบไปด้วยอริยสัจสี่คือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค แก่นแท้ของพระพุทธศาสนาคือวิมุตติ คือการหลุดพ้น การปฏิบัติธรรมสามารถเปรียบเทียบกับต้นไม้ โดย ทานเป็นแค่ใบด้านนอก ศีลเป็นแค่สะเก็ดของไม้ สมาธิเป็นกระพี้ของไม้ ญาณทัศนะ หรือความรู้ที่ตัดกิเลสนำไปสู่วิมุตติคือแก่น 3. ทาน ศีล สมาธิไม่ใช่หลักประกันการพ้นทุกข์ แม้ว่าการทำทาน ศีล และสมาธิจะมีข้อดีและมีอานิสงส์แต่ก็ยังไม่สามารถปกป้องให้พ้นจากอบายภูมิ หรือการเวียนว่ายตายเกิดได้หากขาดปัญญา ทาน ให้กุศลและอานิสงส์เช่นทำให้ไม่ขัดสน มีเงิน แต่ไม่ได้ให้ปัญญา ทานไม่สามารถปกป้องจากวัฏฏะได้ ตัวอย่างเช่น พระนางมัลลิกาทำทานยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคของพระพุทธองค์ แต่ด้วยจิตสุดท้ายไปนึกถึงความผิดที่เคยโกหกสามี จึงไปตกนรก7 วันก่อนจะกลับขึ้นมาด้วยผลบุญของทาน ศีล มีคนถือศีลมา 60 ปี แต่ก่อนตายเกิดสงสัยในผลของศีลทำให้ไปเกิดเป็นจระเข้เดรัจฉาน สมาธิหรือฌาน พระรูปหนึ่งที่ได้ฌานขั้นสูง แต่เมื่ออาพาธหนักไม่สามารถเข้าสมาธิได้ทำให้เกิดความร้อนใจ ท่านได้รับความหลุดพ้น สิ้นอาสวะกิเลส เมื่อพระพุทธเจ้าเทศสอน โดยใช้ปัญญานำเข้าสู่อริยสัจสี่ในขณะนั้น ดังนั้นสิ่งที่จะปกป้องเราได้คือปัญญา และการมีพระรัตนตรัยแนบแน่นในจิต ซึ่งจะตัดกระแสที่นำไปสู่ภพภูมิที่ต่ำได้ 4. สิ่งที่ไม่ใช่พระพุทธศาสนา สิ่งที่ถูกปะปน แหล่งข้อมูลระบุว่า พุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่มักนำสิ่งที่ไม่ใช่หลักคำสอนของพระพุทธองค์มาปะปน ซึ่งอาจทำลายศาสนาพุทธได้โดยไม่เจตนา สิ่งที่ไม่ใช่พุทธ เหตุผลที่ยกมาในแหล่งข้อมูล การครอบครูหรือนับถือเทพ มักทำด้วยความกลัว คือกลัวเทพโกรธหรือทำร้าย แต่การเคารพพระพุทธองค์เป็นไปเพราะความบริสุทธิ์ของท่าน การบนบานศาลกล่าว แสดงว่าไม่เชื่อในกฎของกรรม ที่พระพุทธเจ้าสอนว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม การกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือซื้อของขลัง การกระทำเหล่านี้อาจเป็นไปตามความเชื่อแบบศีลพจน์ปรามาสคือเชื่อแบบงมงาย การกรวดน้ำเป็นพิธีกรรมของพราหมณ์ไม่ใช่ของพุทธ บทสวดยถาวาริวหา เป็นบทสอนพระเจ้าพิมพิสาร ถึงอานิสงส์ของบุญที่เต็มแล้วย่อมแผ่ไปถึงผู้อื่นได้ ไม่ใช่บทสวดเพื่อผี การหลั่งน้ำหรือทักษิโนตก ในพระไตรปิฎกหมายถึงการล้างมือล้างเท้าถวายพระพุทธองค์ เพื่อแสดงความนอบน้อม น้ำมนต์แม้พระอานนท์จะเคยทำในสมัยโรคระบาด เพื่อขับผีด้วยอำนาจพระปริตรแต่พระพุทธเจ้าได้กำชับห้ามทำน้ำมนต์อย่างชัดเจนในพระไตรปิฎก การสร้างหรือยึดติดในพระพุทธรูป พระพุทธองค์ตักเตือนพระราหุลไม่ให้ยึดติดในร่างกายอันเน่าเปื่อย พระพุทธองค์ได้บัญญัติไว้ชัดเจนว่า สิ่งที่เป็นตัวแทนให้กราบไหว้มีเพียง3อย่างเท่านั้น คือเจดีย์3 1. ธาตุเจดีย์คือพระธาตุหลังปรินิพพานไปแล้ว 2. บริโภคเจดีย์คือสิ่งที่พระพุทธองค์เคยใช้สอย 3. อุเทสิกะเจดีย์คือธรรม ไม่เนื่องด้วยวัตถุ นอกจากนี้ต้นมหาโพธิ์ที่มาจากการตรัสรู้ที่พุทธคยา ก็เป็นเจดีย์ที่ใช้แทนพระพุทธองค์ได้ เพราะพลังแห่งการตรัสรู้ยังคงอยู่ และการกราบไหว้ต้นไม้ ซึ่งเป็นของกลางทำให้จิตไม่ยึดติดว่าเราสร้าง เหมือนกับการสร้างพระพุทธรูปเป็นต้น